คำว่าส่งใช้ได้ทุกความหมายเลยใช่ไหมคะ จริงๆคำว่าส่งมีหลายคำนะคะอย่างเช่นที่เราเจอกันบ่อยที่สุดก็คือคำว่าส่งที่ว่าส่งเนาะส่งเพื่อนส่งคนอะไรเงี้ยค่ะไอ้今天我送你回家吧วันนี้ฉันส่งเธอกลับบ้านนะไอ้你送我去机场吧เธอไปส่งที่สนามบินนะอันนี้คือส่งส่งคนส่งเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะอีกส่งหนึ่งก็คือแบบเป็นการส่งเข้าสู่อิเล็กทรอนิกส์แบบส่งข้อความส่งอีเมลอะไรเงี้ยอันนี้ใช้发เช่น发信息ส่งข้อความเนาะ发อีเมลหรือว่า发邮件นี่คือส่งอีเมลส่งข้อความส่งวิดีโออย่างเงี้ย发视频เห็นไหม视频ก็คือวิดีโอเนาะ发图片ก็คือส่งรูปภาพอะไรเงี้ยอันนี้คือ发ที่เข้าสู่แบบอินเทอร์เน็ตเข้าสู่อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งแบบอีกอันนึงก็คือขนส่งเนาะเข้าสู่กระบวนการขนส่งแบบ快递อะไรเงี้ยนี่ใช้คำว่า寄寄快递寄过来อะไรเงี้ย你寄过来吧เธอส่งมาแล้วกันนะไปรษณีย์ไทยอะไรประมาณนี้อันนี้คือคำว่า寄แต่เราจะบอกให้ตอนนี้นะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะคำว่าส่งแบบส่งไปรษณีย์ส่ง快递อะไรเงี้ยเขาก็ใช้发นะ你发走了吗ส่งไปยัง什么快递发走了吗เห็นไหมจริงๆมันต้องใช้จี้แต่ก็ใช้发ได้ประโยคคือคนจีนเขาก็ใช้กันอะทุกวันนี้เราก็ได้ยินคำว่าเขา发快递อะไรเงี้ยก็มีนะแต่จริงๆก็คือควรจะใช้จี้สรุปให้นะคะส่งที่แบบส่งคนเนาะส่งของจากมือถึงมืออันนี้คือส่งอ่ะให้เธออะไรเงี้ยโอ้ส่งหนีแล้วคำว่าส่งตัวนี้มันแปลว่าให้ก็ได้นะแบบเอาส่งหนีละคือให้อ่ะไม่ต้องจ่ายเงินไม่ใช่ของฉันละเป็นของเธอละฉันให้เธอไปละนี่คือว่าส่งหนีละส่งหนีปะให้เธอละกันอย่างเงี้ยส่งนอกจากแปลว่าส่งมันแปลว่าให้ก็ได้อันนี้คือคำว่าส่งนะส่งคือเป็นการให้อะอะไรเงี้ยก็ให้หรือไม่ก็เป็นการส่งแบบไปส่งไปสนามบินส่งไปโรงเรียนอะไรเงี้ยนี่คือส่งหรือไม่ก็จากเป็นการส่งแบบจากมือถึงมืออะไรเงี้ยค่ะต่อไปก็คือ发发ได้ใช้กับอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกไปส่งแบบอีเมลเนาะส่งรูปภาพส่งข้อความส่งวิดีโออะไรพวกนี้อันนี้คือ发ส่วนจี้ก็คือส่งเป็นขนส่งอะเป็นแบบระบบขนส่งเนาะไปรษณีย์เคอรี่ J&T Flash อะไรเงี้ยก็ใช้คำว่าจี้แต่ณตอนนี้คือใช้发ได้แต่ไปรับไปส่งคนใช้发ไม่ได้นะต้องแยกแล้วก็ต้องใช้ให้ถูกแนะนำว่าใช้ถูกไปเลยดีกว่าจะได้ไม่งงแต่ถ้าคนจีนเขาใช้发กับ快递ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องบอกเฮ้ยยูผิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นเนาะก็ได้อยู่ค่ะคุยกันรู้เรื่องก็พอประมาณนี้แต่วันนี้เราจะบอกว่ากิฟอันเนี้ยใช้ดีมากคือนานทีปีหนจะเจอกิฟที่มันใช้ได้จริงๆอะทุกคนคือมันไม่ก้องแกงอะแข็งแรงมากแล้วแบบคือมันหนีบได้จริงๆแล้วแบบเราซื้อมา5สีนะมีน้ำเงินมีม่วงมีเหลืองแล้วก็มีชมพูเข้มชมพูอ่อนอยู่ในตู้คือมันดีมากทุกคนและราคาของหลักสิบราคาแบบดีมากแล้วแบบเจียฉือเจียฉือก็คือแบบมีคุณภาพอะค่ะคือมันแข็งแรงมันแบบมันทนทานอะได้คุณภาพอันนี้คือคำว่าเจียฉือนี่ค่ะ就是发家很结实ก็คือคุณภาพดีเนาะ质量很好的意思นะคะโอเคไป